สวัสดีปีใหม่กับทุกๆลัคนาราศีขอให้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้เป็นปีทองเป็นปีแห่งความร่ำรวยนะครับให้กับทุกๆลัคนาราศี ดังนั้นนะครับเราก็เลยได้แนะนำนะสถานที่เติมบุญนะครับให้กับทุกๆลัคนาราศีเอาไว้สองแห่งนะครับที่แรกนั่นก็คือที่จังหวัดกระบี่นะครับด้วยบารมีของหลวงปู่เนตรนะครับปีนี้อายุร้อยขวบพอดีเลยนะครับกำลังจัดสร้างพระอุโบสถอยู่นะในปีปีนี้นะครับใครอยากจะร่วมบุญกับท่านนะครับผมก็ได้นำ คิว อาร์ Code ของวัดนะเอามาแสดงไว้ที่หน้าจอแล้วนะครับสามารถสแกนนะร่วมบุญกับหลวงปู่เนตรนะครับได้เลยนะวัดนี้เนี่ยนะครับอ่าก็จะเป็นวัดที่สะอาดเรียบร้อยนะเลยนะครับเป็นวัดแบบสายป่านะอ่าอยู่ติดแบบอ่าแบบแม่น้ำอ่ะนะครับติดทะเลเลยนะอ่ามีแหล่งท่องเที่ยวก็คือว่าไปกราบไหว้นะพระพุทธได้นะครับไปกราบมาหาหลวงปู่เนตรได้นะรวมถึงว่าไปไหว้พญายสมันนะครับเป็นพญานาคนะ นะครับเป็นองค์สีฟ้าแหละนะอ่าองค์หนึ่งนะครับอ่าไปสามารถเป็นแหล่งท่องเที่ยวนะครับเติมบุญเติมกุศลได้นะถ้าใครผ่านไปที่จังหวัดกระบี่นะครับแล้วก็ถ้าจะสแกน คิว อาร์ Code ร่วมสมทบทุนสร้างพระอุโบสถก็สามารถทำได้เลยนะเงินเข้าวัดโดยตรงนะครับอีกองค์หนึ่งนะครับก็เป็นหลวงปู่อายุมากเช่นเดียวกันนะจังหวัดอุดรธานีนะครับชื่อวัดหลวงปู่เจริญนะครับอยู่วัดป่าภูวังทองนะครับเลขบัญชีเนี่ยเป็นธกสนะกำลังจัดสร้าง โรงพยาบาลลักษณะแบบแพทย์แผนไทยนะครับ อยู่ที่จังหวัดอุดรธานีนะครับใครอยากร่วมบุญจัดสร้างโรงพยาบาลก็สามารถทำบุญตามเลขบัญชีที่ขึ้นเอาไว้ให้ที่หน้าจอได้เลยนะโดยที่เงินทั้งหมดนี้นะครับไม่ได้เกี่ยวข้องกับผมเลยนะส่งตรงเข้าวัดแถมวัดและหลวงปู่ทั้งสองรูปเนี่ยนะครับไม่ได้รู้นะว่าผมเนี่ยครับเอาเลขบัญชีวัดมาให้ทุกคนร่วมทำบุญนะครับใครได้ยินคลิปนี้แล้วนะอยากจะทำบุญร่วมสมทบทุนกับทางวัดนะทั้งสร้างพระอุโบสถสร้างโรงพยาบาลก็สามารถทำได้เลยครับจะได้เฮงๆตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้นะครับ คลิปนี้เนี่ยนะครับก็จะเป็นคลิปภาพรวมของครึ่งปีแรกนะเพราะว่าในส่วนของดวงดาวใหญ่ๆเนี่ยนะครับที่เขาเขาจะทำการย้ายเรือนเขาก็จะอยู่ในช่วงจังหวะของอ่าเดือนพฤษภาคมซะเป็นส่วนใหญ่นะดังนั้นเนี่ยนะครับก่อนที่จะถึงเดือนพฤษภาคมอ่ะนะเขาเรียกว่าเป็นการเตรียมตัวเป็นการตั้งรับนะ ดวงชะตาของทุกๆคนนะครับว่ามันจะมีเหตุการณ์อะไรต่างๆเกิดขึ้นหรือภาวะวิกฤตต่างๆเกิดขึ้นนะเพราะถ้าดูจากภาพรวมหลักๆของ ดวงที่เราอาศัยอยู่ด้วยกันก็คือดวงเมืองเนี่ยนะก็ถือว่าภาวะเศรษฐกิจต่างๆนะครับแปรแปรเปลี่ยนไปตามดาวพระอังคารใช่ไหมทีนี้พอดาวพระอังคารเนี่ยเขาในปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบแปด นะครับเขาเดินแบบ ไม่ค่อยดีนะเดินไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลยนะครับเดี๋ยวจะไปตกอริมหาจักรนะในส่วนส่วนหนึ่งซึ่งก็จะเป็นในส่วนของครึ่งปีหลังแล้วก็จะไปตกในเดือนของมรณะเกษตรใช่ไหมก็ไปตกในครึ่งปีหลังเช่นเดียวกัน อ่าเพราะฉะนั้นครึ่งปีแรกเนี่ยนะก่อนที่มันจะไปครึ่งปีหลังเนี่ยนะอ่ามันกำลังดาวของดาวพระอังคารท่านเองก็เดินอ่าแบบไม่ราบรื่นนะอย่างปลายปลายปีของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนี่ยเขาเรียกว่าเดินเป็นนิดนะเดินเป็นนิดนะพอไปสู่ปีหน้านะมันก็จะมีในช่วงจังหวะของเดินเป็นนิดอีกส่วนหนึ่งด้วยนะนั่นแสดงว่าเศรษฐกิจต่างๆสิ่งแวดล้อมสิ่งรอบตัวอาจจะมากระตุ้นนะทำให้หลายๆคนขยับเขยื้อนเคลื่อนไหวได้ลำบากนะ ดังนั้นนะครับชาวลัคนาราศีเมษเนี่ยนะอ่าก็มีดาวพระอังคารเป็นดาวเจ้าเรือนของทุกๆคนใช่ไหมถ้าดาวพระอังคารนะครับคือดาวลัคนาของราศีเมษเนี่ย ยังเดินนะติดติดขัดขัดอยู่นะจึงจำเป็นจะต้องอ่าทำอะไรเนี่ยนะครับอย่าทำเผลอไปตามใจนะเพราะถ้าทำเผลอไปตามใจนะครับมันก็จะมีเหตุนะให้ทั้งเสียทรัพย์นะถูกหลอกลวงนะหุนหันพลันแล่นมากจนเกินไปนะอาจจะเกิดเหตุการณ์นะที่ทำให้เราจะต้องมาเสียใจภายหลังได้นั่นเองนะครับแต่ถามว่าการที่ดาวพระอังคารข้อดีของท่านเนี่ยนะครับที่เดินไปในส่วนของครึ่งปีแรกเนี่ยเดินไปในลักษณะแบบค่อยเป็นค่อยไปในลักษณะแบบนี้เนี่ยนะถึงแม้มันจะไม่หวือหวานะแต่มันยังมีการเคลื่อนไหวให้เดินไปข้างหน้านะได้เป็นอย่างดี ดังนั้นนะครับชาวลัคนาราศีเมษนะครับจึงเป็นช่วงจังหวะประคองตัวนะทำอะไรค่อยเป็นค่อยไปจะลงทุนทำอะไรนะครับก็ต้องอ่ามีความรอบคอบนะตามดาวพระอังคารอันนี้ไม่ได้มาพูดให้ตกอกตกใจนะหรือว่ามาเบรกทุกคนที่แบบกำลังมีความคิดที่จะลงทุนลุยต่อในชะตาชีวิตนี่นะแต่ดวงดาวนะมันเป็นการเตือนเฉยๆนะว่าให้ระวังทรัพย์นะครับในการใช้จ่ายในการลงทุน เพราะในภพของการเงินนะของเรือนชะตาของชาวลัคนาราศีเมษเนี่ยในส่วนของครึ่งปีแรกเนี่ยนะครับ ก็ต้องบอกว่า ยังคงมีดาวมฤตยูโคจรลอยนะอยู่ในภพการเงินของดวงชะตาของเราอยู่ หลายๆคนนะครับเป็นนักโหราศาสตร์หลายๆคนที่ดูดวงชะตาตัวเองเป็นนะก็ต้องมาเถียงผมแล้วแหละว่า มฤตยูเนี่ยนะครับเวลาเขาอยู่เรือนไหนอยู่เจ็ดปีเต็มไม่ใช่เหรอนะอ่าก็ต้องตอบว่าใช่นะแต่ในช่วงจังหวะที่ท่านยืนอยู่ในภพการเงินของชาวลัคนาราศีเมษจังหวะของครึ่งปีแรกของปี สองพันห้า ห้าร้อยหกสิบแปด นะ ท่านทำหน้าที่ ในเรื่องของอ่าการแบบหมุนทรัพย์อะนะหมุนทรัพย์นะคือเชิงทำลายหมุนทรัพย์เชิงทำลายนะออกมาแนวไหนล่ะก็เช่นนะมีเกณฑ์ในเรื่องของการ กู้หนี้ยืมสิน ไม่เคยกู้มาก่อนก็ต้องไปกู้อย่างนี้ไงนะมันก็เลยกลายเป็นการหมุนทรัพย์เพราะมันเป็นหมุนทรัพย์แบบพระรหัสใช่ไหมอ่าเพราะมีพระรหัสโคจรร่วมเรือนอยู่ด้วยนะก็เป็นการแบบอ่าบางครั้งเอา อ่าบ้านนะครับมีการรีไฟแนนซ์เห็นไหมรีไฟแนนซ์ก็หมุนทรัพย์แล้วเนี่ยไม่ได้เสียหายเยอะแยะใช่ไหมรีไฟแนนซ์หมุนทรัพย์แปรเปลี่ยนดอกเบี้ยให้มันถูกลงเนี่ยนะ อ่าถ้าทำธุรกิจก็มีการจะต้องอ่าระมัดระวังนะเช่นจะต้องไปขอสินเชื่อเพิ่มเพื่อขยายธุรกิจใช่ไหมขยายเห็นไหมมันเป็นการเพิ่มเติมแต่มันเป็นการหมุนทรัพย์นะเพราะมันต้องไปขอสินเชื่อเพิ่มนะอารมณ์เป็นไปในลักษณะแบบนี้เลยนะครับของชาวลัคนาราศีเมษตลอดของอ่าครึ่งปีแรกและจะค่อยๆอ่าทยอยฟื้นขึ้นนะ ดีขึ้นมานะครับตามคลิปแบบที่ผมทำเป็นคลิปปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะนะพอดาวดวงใหญ่ๆเขาย้ายก็จะเป็นอย่างนั้นนะครับทีนี้นะครับถ้านะใครวางแผนดีๆนะ มองในมุมดาวที่มันเป็นอาการแบบผิดปกติและวิปริตแบบนี้เนี่ยนะครับ มาแปรเปลี่ยนเป็นโอกาสนะเช่นว่าเอ้ยฉันอยากจะขอสินเชื่ออยู่แล้วนะก็เป็นช่วงจังหวะดีช่วงโอกาสดีในส่วนของครึ่งปีแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปดเลยไงนะครับแต่ยังคงนะเตือนอยู่ดีแหละแต่ว่าว่าภาวะเศรษฐกิจต่างๆของตัวเมษเองนะครับจะต้อง ระมัดระวังนะครับตามมุมดาวนะที่เขามาเตือนนะให้เราแบบใช้ชีวิตแบบไม่ประมาท จะได้ไม่เสียทรัพย์ออกไปมากจนเกินไปหรือว่ามีใครมาหลอกลงทุนร่วมลงทุนนะมันจะได้ไม่เสียหายนะอะไรต่างๆออกไป นี่ในลักษณะของครึ่งปีแรกเนี่ยนะครับเราก็มาดูแล้วนะเราก็มาดูแล้วนะว่า ทางด้านทรัพย์อีกตัวหนึ่งนะทรัพย์อีกตัวหนึ่งเนี่ยมันแปรเปลี่ยนนะครับมันเป็นอย่างไรกันบ้างนะก็เห็นเลยนะว่าทางด้านของทรัพย์หลักนะอีกตัวหนึ่งก็คือทางด้านของดาวพระศุกร์นะของเรือนชะตา ช่วงจังหวะของครึ่งปีแรกนะนะครับไม่รู้ท่านไปยืนอยู่ทำไมอยู่กับที่นะยืนมนนะยืนอยู่กับที่เลยในเรือนของอาราศีมีนนะครับนั่นแสดงว่า ทรัพย์ตัวนี้นะครับก็มีเกณฑ์ที่จะเสียหายออกไปนะเสียหายออกไปได้นะเพราะพระศุกร์ยืนได้ตำแหน่ง เป็นมหาอุดใช่ไหมศุกร์ในเรือนราศีมีนเนี่ยนะเขาเรียกศุกร์มหาอุดมหาอุดเนี่ยนะก็แปลไปเลยนะว่าถ้าเสียเงินนะก็เสียสูงสุดนะถ้าได้ทรัพย์ก็ได้สูงสุดนะแต่มันไปอยู่ในเรือนของวินาศนะใช่ไหมของชาวลัคนาราศีเมษนะก็จะแปลว่ามีการเสียทรัพย์นะอย่างสูงนะได้นะครับในช่วงจังหวะของครึ่งปีแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับจึงทำคลิปนี้นะครับที่เตือนเกี่ยวกับเรื่องของการเงินนะเอามาให้กับชาวลัคนาราศีเมษนะครับเพราะเรื่องของเนื้องานอะไรต่างๆเนี่ยนะครับก็ยังมองว่ามันมีเข้ามามันมีเข้ามาหนักๆอยู่นะครับมีเข้ามาเรื่อยๆมีเข้ามาให้ใช้ชีวิตนะก็ถือว่าเป็นเรื่องดีนะแล้วการเงินส่วนหนึ่งมันก็เดินไปข้างหน้าชีวิตของชาวลัคนาราศีเมษก็เดินไปข้างหน้าแต่ทรัพย์นี่แหละนะที่เป็นตัวปัญหานะในส่วนของครึ่งปีแรกพอพ้นจากช่วงนี้ไปแล้วนะ ครึ่งปีแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แล้วเนี่ยนะ มันจะแปรเปลี่ยนไปในทางบวกบวกนะแปรเปลี่ยนไปในทางที่ดีมากยิ่งขึ้นจากที่เคยหมุนนะเช่นทำธุรกิจใหญ่โตหมุนเงินเยอะนะเงินออกเยอะนะเดี๋ยวจะเริ่มทยอยได้กำไรกลับเข้ามานะอ่าให้รอดาวพวกนี้เขาอ่าเข้าที่เข้าทางก่อนนะครับอ่าแล้วเดี๋ยวเงินต่างๆก็จะทยอยกลับเข้ามามีเงินใช้มีเงินอู้ฟู่แบบนี้นะครับตามที่ดาวหลักๆท่านนะนะเดินเข้ามาอ่าเกื้อหนุนให้กับเรือนชะตาของชาวลัคนาราศีเมษนั่นเอง นะทีนี้มันจะมีมุมดาวอีก องค์หนึ่งนะอีกท่านหนึ่งนะอีกดวงหนึ่งนั่นเองนะครับที่มาเป็นพระเอกนะในเรื่องของอ่าการเตือนสตินะในเรื่องของชีวิตครอบครัว นะมันเป็นมุมดาวที่มันสัมพันธ์กันตลอดกาลเลยนะว่า ครอบครัวทุกครอบครัวเนี่ยพอมันแต่งงานกันมาแล้วหรือว่าอยู่กินด้วยกันมาแล้วเนี่ย ถ้ามันจะเลิกลากันเนี่ยนะมันหลักๆว่ามันจะมีอยู่แค่สองเรื่องนะก็คือหัวใจแปรเปลี่ยนใช่ไหมแต่อีกเรื่องหนึ่งคือทรัพย์แปรเปลี่ยนนี่มันมีแค่นี้นะชีวิตมนุษย์นะนะส่วนใหญ่จะมีแค่นี้นะถ้าหัวใจแปรเปลี่ยนเนี่ยเขาเรียกว่ามีคนอื่นมีมือที่สามมีอะไรต่างๆเข้ามาอ่ะมันก็เลิกลาหย่าร้างกันใช่ไหมแต่ทีนี้เนี่ยในของชาวราศีเมษเอง ครึ่งปีแรก จะต้องระมัดระวังนะครับบางทีอ่าเครียดเรื่องเงินนะต่างคนก็ต่างแบบเหนื่อย เบื่อนะที่มันจะเป็นกับชีวิตที่มีอยู่ก็โทษกันไปโทษกันมานะเพราะฉะนั้นหลักๆแล้วนะอ่าพอเงินไม่มีนะรักก็แปรเปลี่ยนได้อ่าจึงต้องเตือนให้กับชาวลัคนาราศีเมษครึ่งปีแรกเลยเต็มๆเลยปกติดาวเขาจะเดินเร็วนะแต่ครั้งนี้เนี่ยนะเดินแบบเอ๊ะเบื่อหน่ายไม่อยากมีความรักนะอยากจะหาแต่เงินอยากจะทุ่มแต่เงินอยากจะอยู่กับครอบครัวอยากจะอยู่กับเพื่อนและไม่อยากจะอยู่กับคนรักแล้วนะครับอ่าจึงจะมีภาวะแบบนี้นะเข้ามาในส่วนของครึ่งปีแรกของปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบแปด ด้วยนะครับ หลังจากนั้นความสุขต่างๆก็จะทยอยกลับเข้ามา เพราะฉะนั้นครึ่งปีแรกนะของปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ความรักนั้นบอบบางนะครับ ชาวลัคนาราศีเมษก็อย่าลืมดูแลครอบครัวดูแลคนรักนะครับของเราให้ดีๆ คือมุมดาวเนี่ยมันมันส่อถึงอารมณ์ใช่ไหม แต่ถ้าพฤติกรรมเราฝืนไปนะ มันก็ยังรักษาเอาไว้ได้นะครับ เช่นนะเราทำแต่งานไม่เคยมามีเวลาให้ครอบครัวแล้วก็กลับมามีไงนะความรักมันก็กลับมาแล้วนะเท่านั้นเองไม่ใช่จะต้องน่ากลัวไปนะไอ้โหมุมดาวมันมาแบบนี้เราเลิกกันแน่เนี่ยไม่ต้องกังวลไปเราแค่ว่าดาวมันมาส่อและว่าเอ้ยเดี๋ยวเลิกกันนะแล้วก็ดูแลกันให้ใกล้ชิดมากยิ่งขึ้นมันก็รักกันนะมันก็รักกันนะเพราะมุมมุมดาวในอารมณ์เนี่ยนะ อ่ามันเป็นมุมดาวที่สองแง่สองง่าม นะถ้ามันไปตกในเดือนที่แบบ พุ่งไปอย่างเดียวเลยสินะก็กลับมารักกันไม่ได้นะแต่อันนี้มันยังหาได้และมันยังกลับมาได้นะครับเช่นเดียวกันกับในเรื่องของเงินเงินทองทองนะถึงแม้ว่ามุมมันบอกว่าโอ้โหเสียหายเยอะนะไหลออกเยอะนะแต่มันมีข้อดีของกลุ่มธุรกิจนะครับที่ติดต่อค้าขายกับต่างประเทศติดต่อค้าขายกับต่างชาติอ่านั่นแสดงว่าอะไรผลผลิตของเรานะส่งออก ส่งออกได้มีคุณภาพส่งออกได้เป็นที่ต้องการของตลาดส่งออกได้อ่าเป็นอย่างดีนะในก็มีข้อดีของมันตรงนี้ด้วยนะแล้วนำเข้าล่ะนำเข้าก็พฤหัสไงนะเข้ามา ก็ยังคงมีเข้ามานะก็ยังคงมีเข้ามาอยู่นะเพราะฉะนั้นใครที่ติดต่อกับต่างชาติต่างประเทศนำเข้าส่งออกยังเดินหน้าได้ดีนะในลักษณะมุมดาวแบบนี้นะครับแต่ว่าพอมันมีเข้ามาพวกก็จะมีรายจ่ายนะเช่นไปซื้อของเพิ่มไปลงทุนเพิ่มนะก็เลยเป็นการเตือนนะให้ระมัดระวังในเรื่องของการบริหารทรัพย์และความรักของชาวลัคนาราศีเมษในครึ่งปีแรกนั่นเองครับผม
ขออัญเชิญบารมีพระรัตนตรัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาอารักษ์เกื้อหนุนบันดาลดลให้กับทุกๆลัคนาราศีประสบแต่ความสงบสุขร่มเย็นร่ำรวยพลิกวิกฤตให้กลับมาเป็นโอกาสได้ในตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้เลยครับ ท่านใดสนใจผูกลัคนาดูดวงส่วนตัว แอดไลน์มาที่ เอ จุด วาย โอ อาร์ แปด ได้ครับ